ยอมรับเลยว่าบอสบิ๊กเก่งจริงๆค่ะ และไม่ใช่แค่ฟ้าเพียงคนเดียวนะ หลายๆคนเลยที่รู้จักบอสบิ๊กหรือว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่แหละ พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าผู้ชายคนนี้เก่งจริงๆ อันนี้เอาแบบไม่ใช่คู่กรณีหรือว่า เอฟ ซี ของอีกฝั่งหนึ่งนะ เอาแบบคนทั่วไปเลย เขามองเห็นผู้ชายคนนี้อายุเพียงแค่ ยี่สิบ กว่าๆ แต่ประสบความสำเร็จได้มากขนาดนี้ ไม่ใช่ใครก็ทำได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้มาจากคนที่มีเงินมีทองครอบครัวร่ำรวยอยู่แล้ว คนที่มาจากคือนับศูนย์นับหนึ่งอย่างบอสบิ๊กเนี่ย แล้วมาได้ถึงขนาดนี้ นับคนได้เลยค่ะว่ามีใครบ้าง แต่บอสบิ๊กนะคะ โอ้โห เพียงไม่กี่ปี แต่เขานำพาองค์กรมาสู่ โอ้โห ความร่ำรวยความเจริญได้มากขนาดนี้ ยกนิ้วโป้งให้เลย หลายๆคนก็ยอมรับเป็นเสียงเดียวกัน วันก่อนนะ คุณแพรรี่ไพรวัน โอ้ยยังบอกเลยว่า เด็กหนุ่มคนนี้ยอมรับสะดุดีเลยว่าเป็นคนที่เก่งจริงๆ มีความสามารถจริงๆเลย ใครก็แล้วแต่ค่ะ ที่เป็นคนเสพข่าวรอบนอกที่ไม่เกี่ยวกับประเด็นดราม่ากันเนี่ย ก็ยอมรับว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นเด็กหนุ่มที่เก่งมากๆ ความเก่งของเขาไม่ใช่เพียงแค่เขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงหรือว่าโด่งดัง แต่การที่เขานำพาทุกคนไปสู่ความดังความปังและความสำเร็จนี่ยิ่งใหญ่มากกว่า เด็กในค่ายโตเกียวมิวสิกทุกๆคนเลย บอกให้ว่าทุกคนมีฐาน เอฟ ซี มีชื่อเสียงมีแฟนคลับกันหมด ไม่ว่าจะเป็นนักร้องก็ดีหรือว่าทีมแดนเซอร์ก็ดี พวกเขามีฐานแฟนคลับกันค่ะ เพียงแค่ไม่เท่ากันแค่นั้นเอง เปรียบบอสบิ๊กเป็นเหมือนเอ่อเทียนเล่มใหญ่ๆ เป็นต้นไฟเป็นต้นของแสง แล้วลูกๆทุกๆคนนะคะ ก็ถือตะเกียงกันไปจุดไฟจากพ่อบิ๊กพ่อไก่นี่แหละ แต่ใครจะมีแสงได้สว่างมากกว่ากัน หรือว่านานมากกว่ากัน มันต้องขึ้นอยู่กับที่ศิลปินที่ลูกๆเหล่านั้นจะต้องเป็นคนที่เติมน้ำมัน ขยันเติมน้ำมันแล้วแสงสว่างมันก็จะไม่หายไปไหนค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่แสงมันริบหรี่หรือว่าดับก็กลับไปจุดที่พ่อไก่ได้ ดังนั้นเปรียบได้ว่าศิลปินทุกๆคนถ้าคุณอยากจะดังมากๆดังนานๆ พวกคุณก็ต้องพัฒนาตัวเองนั่นแหละค่ะ ซึ่งค่ายโตเกียวมิวสิกถือว่าเติบโตเร็วมากค่ะสำหรับเอ่อในยุคนี้ปัจจุบันนี้เป็นการผลักดันที่ มาจากตัวพวกเขากันที่พยายามผลักดันตัวเองและที่สำคัญมาจากบอสบิ๊กและฐาน เอฟ ซี ที่ติดตามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ติดตามโตเกียวมิวสิกจากเล็กผสมน้อยและขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ คอนเทนต์แต่ละอย่างของบอสบิ๊กเป็นคอนเทนต์ที่ เป็นคนที่เก่งโซเชียลอะแต่ละคอนเทนต์คือสร้างกระแสเป็นที่ชื่นชอบและเป็นที่น่าจับตามองของผู้คน แม้ว่ามันจะเป็นอะไรที่เข้ามาในชีวิตหรือคนบูลลี่แอนตี้บอสบิ๊กก็ดีแกสามารถที่จะจับประเด็นดราม่าเหล่านั้นแหละมาสร้างผลงานสร้างคอนเทนต์เรื่องอะไรจะให้พวกที่มาดราม่าใส่อย่างเดียวก็จับสิ่งเหล่านั้นแหละเอามาสร้างงานสร้างเงินซะเลยคนมีหัวสมองความคิดที่ไม่หยุดนิ่งอ่ะคือเขาคิดอยู่ตลอดเวลาเขาถึงได้เจริญขนาดนี้ ค่ายโตเกียวมิวสิคไม่เพียงพอค่ะสำหรับ ความคิดแล้วก็ไอเดียของบอสบิ๊กทำร้านกาแฟทำ บาร์โฮสอีกและตอนนี้บาร์โฮสก็น่าจะแซงโตเกียวมิวสิกไปแล้วค่ะ ซึ่งงานเหล่านี้มันก็เชื่อมโยงกันมันสามารถรองรับให้กับลูกๆในค่ายกันถ้าเกิดว่าช่วงไหนมีงานน้อยก็ไปทำการแสดงที่ฟินคลับกันเลยหรือไม่ก็ไปร้องเพลงที่ร้านกาแฟเราก็เห็นอยู่บ่อยๆถูกไหมคะ นี่คือการวางแผนของผู้บริหารที่มีไอเดียบรรเจิดอยู่ตลอดเลยและเชื่อว่าสาขาฟินคลับก็น่าจะเปิดอีกหลายๆที่เลยค่ะ ซึ่งตอนนี้อ่ะ คือถ้าคนที่ ชอบนะคะในเรื่องของโซเชียลมีเดียก็ดีหรือว่าอาจจะชอบบรรยากาศตอนกลางค่ำกลางคืนหลายๆคนก็น่าจะรู้จักฟินคลับกันเพราะว่าตอนเนี้ย จากที่ได้ติดตามข่าวเนี่ยฟินคลับน่าจะเป็นแบบโอ้ ถือว่าเป็นร้านบาร์โฮสแบบต้นๆเลยตอนนี้ที่เป็นกระแสเป็นที่พูดถึงอย่างมาก และน้องๆในฟินคลับพวกคุณเห็นไหมว่าโอ้ยคัดสรรมาอย่างดีแล้วก็มีเข้ามาเยอะแยะมากมายเลย อย่างเวลาน้องๆของโตเกียวมิวสิกแต่ละคนเวลาไปทำการแสดงไปร้องเพลงที่ฟินคลับโอ้ยกรี๊ดกราดกันมากมาย หรือแม้กระทั่งกลุ่มปิดพวกคุณเห็นไหมดูนี่รางวัลมาลัยกันโอ้ยเต็มคอกันทั้งนั้นเลยนี่คือความสำเร็จที่เราเห็นได้เลยค่ะว่าพวกเขาประสบความสำเร็จอย่างมากมายและมันไม่ใช่แค่ความสำเร็จด้วยกระแสไงทุกคนคือมันเพราะว่าความสามารถก่อนถึงได้อยู่ได้นานแล้วก็เป็นที่ชื่นชมชื่นชอบได้มากขนาดนี้ อย่างที่มีคนพูดว่า ก็แค่วงค่ายเพลงกระแส ก็ถ้าไม่มีกระแสในยุคนี้ปัจจุบันนี้ก็อยู่ไม่ได้นะคะมันจะต้องมีกระแส ถ้าวงไหนค่ายไหนกลุ่มไหนไม่มีกระแสก็โดนวงอื่นๆกลบหมดดับค่ะ กระแสมันก็ต้องมาคู่กับคุณภาพแล้วก็นะคะ หลายๆอย่างหลายๆองค์ประกอบแหละมันไม่ใช่แค่กระแสเพียงอย่างเดียวจะอยู่ได้ถ้าเกิดว่าไม่มีฝีมือไม่เก่งจริงไม่มีคุณภาพจริงกระแสมันผ่านเหมือนน้ำเชี่ยวอะทุกคนวุบแล้วก็ผ่านไปเลยแต่ถ้าเกิดว่ามีฝีมือมีความสามารถด้วยเก่งด้วยอะมันก็จะยิ่งทำให้กระแสนะอยู่นานพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆกระแสก็ไม่หายไปไหนและยิ่งได้ผู้บริหารอย่างบอสบิ๊กด้วยซึ่งมีไอเดียอยู่ตลอด บางทีอย่างคอนเทนต์เนี่ยมันเริ่มที่จะแบบซาลงแล้วไม่มีใครชอบไม่มีใครสนใจแล้วแกก็จะมีคอนเทนต์ใหม่ๆมาเพื่อให้ลูกๆเนี่ยได้ร่วมกันสร้างสรรค์ผลงานอย่างกลุ่มปิดต่างๆพวกคุณเห็นไหมว่า เป็นที่ชื่นชอบของ เอฟ ซี อย่างมากเลยเพราะว่าบอสบิ๊กแกก็ ทันสมัยไงอะไรที่มันเป็นประเด็นอะไรที่มันกำลังพูดถึงอยู่หรือแม้กระทั่งใครที่มาดราม่าใส่มาอะไรที่แบบมันไม่ดีอ่ะแกก็สามารถจะเปลี่ยนสิ่งเหล่านั้นแหละให้มันเป็นเงินเป็นทองเรื่องอะไรจะเติมเน็ตแล้วให้มันสูญเปล่าหรือไปด่าตอบเนี่ยมันก็ไม่เกิดอะไรเอาจับมาทำคอนเทนต์ทำเงินทำทองดีกว่าอันนี้สุดยอดมากๆค่ะ และก็เราจะเห็นเลยว่า เอฟ ซี ของ บอสบิ๊ก ของโตเกียวมิวสิคนี่เหนียวแน่นมากๆค่ะมันเพราะอะไรล่ะคะทำไม เอฟ ซี ของโตเกียวมิวสิค เอฟ ซี ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ถึงได้รักกันกลมเกลียวมากขนาดนี้